สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 ตุลาปี 65 นะครับ หลังจากฝนตกมาหลายวันก็เริ่มกลับสู่สถานการณ์ปกติก็ กลับมากรีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ กรีดได้ไป 2 มีดก็ ไม่ได้พ่นจุลินทรีย์นะครับ ได้นิดเดียวครับได้ จริงๆได้แค่นี้ แล้วก็ พ่นจุลินทรีย์แล้วก็ อันนี้เข้ามีดที่3ครับ ตัวนี้นะครับมีดที่3ไหลเยอะกว่ามีดที่1ที่2นะครับเพราะว่า ไอ้1กับ2นั้น เป็นของเดิมๆไม่ได้ฉีดพ่นอะไรเพราะว่า ฝนตกมาหลายวันแล้วไม่ได้กรีดไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไอ้พายุโนรูนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูมีดที่4นะครับ คืนนี้ ไหลดีนะครับ นี่ตีหนึ่งกว่า ไหลดีแต่ว่าลมแรงก็เลยหยุดไหลแล้วนะครับ นี่ครับเริ่มแห้ง ไปจากร่องยางแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะหยอดเพราะว่าเช้าจะต้องไป ทำบุญนะครับ โอเค นี่ครับ อันนี้ มีดที่4ก็ โอเคก็พอใจนะครับ ออกดีขึ้นนะครับนี่ครับ สังเกตนะครับ ที่เนี่ยผมจะให้ดู อันนี้มีดข้างบนนี่ เป็นการฉีดพ่นจุลินทรีย์แล้วนะครับ ผิวเนื้อยางมันจะเหนียว หนึบขึ้นนะครับแต่ว่าข้างล่างนี้ไม่ได้พ่นนะเป็นเดิมๆของมันนะครับ ผิวจะ ยางจะฝ่อเหมือนฝ่อ ไม่ค่อยโอนะครับ ที่แรกผมคิดว่าอาจจะเกิดจากกรดมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับตอนแรกนะ อาจเกิดจากกรดไม่ดีพอผม พ่นแล้วก็มากรีดอีกวันหนึ่งแล้วก็หยอดกรด โอ้ถึงมั่นใจว่าอ๋อเป็นที่ จุลินทรีย์ที่เราพ่นนี่นะครับมันทำให้เนื้อยาง นิ่มเหนียวแล้วก็เปอร์เซ็นต์ดีขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ นี่ครับ เหมือนยางจะฝ่อนะครับ แต่ว่าหน้าข้างบนนี่ ได้พ่นไปแล้วนะครับก็เลยดีขึ้น มีความเหนียวหนืดนะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยหยดแล้วยังห่างๆอยู่นะครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคจะใส่ตัวนี้ลงไปก็ เต็มถ้วยพอดี ทันขายวันอังคารนะครับ นี่ครับ ก็คืนนี้ก็ ลมแรงแล้วก็เสียงฟ้าร้องไกลๆนะครับ เดี๋ยวจะหยอดแล้วก็คิดว่า หยอดกรดก็ ยางคงจะไหลเพิ่มอีกไม่เท่าไหร่อย่างมากก็ ช้อนสองช้อนแค่นั้นแหละดูท่านะครับ ดีกว่า ไม่หยอดเดี๋ยวฝนมาจะเอาไม่ทันนะครับ สำหรับคืนนี้ผมก็ มาให้ดูความต่างระหว่าง ฉีดพ่นจุลินทรีย์กับ ไม่ฉีดพ่นเฉยๆนะครับ นี่ ผิวไม่ค่อยสวยนะครับอันนี้เดิมๆของมันครับ เขาไม่ได้พ่น ตัวนี้ฉีดพ่นแล้วนะครับข้างบน ลืมให้ดูเปอร์เซ็นต์ยางนะครับ ยังไงดี ยางมันจะข้นนะครับ รู้สึกได้เลยนะครับมันมี เนื้อยางข้นมากขึ้นครับ เวลาคนกรดนะครับมันจะไม่เป็นฟองนะครับ ตัวนี้ มันไหลดีจากร่องยางไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หน้ายางมันจะแห้งสนิทไปเลยพอมันหยุดไหลนะครับ ต่างจาก ป่าติดกันนะครับ เคย แบ่ง ให้เขาไปฉีดพ่นนะครับ เขาไม่ทันใจก็เลย ใช้ยาแรงครับ ยางเพิ่งกรีดได้เข้า4 ปีมั้งครับเขาก็ ใช้ผงชูรสแล้วนะครับ ผงชูรสในที่นี้ แถวบ้านผมก็คือยาเร่งนะครับ เขาใช้ผงชูรสแล้ว ก็ไหลดีเหมือนกัน แต่ยางมันยังน้อยนะไม่สมควรจะใช้ถ้ายางอายุมาก ค่อยใช้หรือยางจะโละแล้วค่อยใช้นะครับ อันนี้เพิ่งกรีดได้4 ปีก็ ต้องดูแลกันต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงครับ แต่ส่วนของผม ผมก็จะใช้ จุลินทรีย์นี่นะครับหมักของตัวเองไปใช้ไปนะครับใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ตามถนัด ของแต่ละคนนะครับ สำหรับคืนนี้ก็จะหยอดแล้ว ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ